สวัสดีสมาชิกครับ มีรถ 4 ประตูออโต้มาฝาก 1 คันนะครับ กระบะ 4 ประตู Mazda นะครับ ตัวนี้ปี 2012 นะครับ จดปี 2013 เป็น 4 ประตู ออโต้นะครับ เครื่อง 2002 ครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ของแต่งชุดแต่งรอบคันจัดมาให้งามๆเลยครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ เครื่องยนต์ไม่เคยถอดไม่เคยรื้อครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ใช้ในเมืองตลอดจัดทรงมาสวยๆนะครับ ใครที่กำลังหา 4 ประตูนะครับ ผ่อนชิวๆ 6,000 6 ปีนะครับ โดยประมาณนั้นนะครับ 329,000 บาทเป็นเงินสดนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ จอดไม่นานแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถใช้งานแล้ว 160,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนักครับ รอนกระบะงามๆเลยครับ เช็คชมดูรถที่มินบุรีนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านติดตามช่อง YouTube นี้อยู่นะครับ จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ แอดมินคัดและเช็ครถสวยนำมาเสนอนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ดีแน่นอนนะครับ คันนี้เช็คมาให้เรียบร้อย สวยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง งามๆครับ นี่นะครับ ยางดอกลึก แม็กใหม่ใช้กันยาวครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์สุดๆเลยครับ เกียร์ออโต้ขับสบายขึ้นลงสะดวกสบายไปกันได้หลายคนทุกของก็ได้นั่งก็ได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เช็คชมดูรถได้เลยครับ รถสวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ Mazda นะครับ 4 ประตูออโต้ 2002 นะครับ นี่นะครับ ภายในเบาะยังงามอยู่เลยนะครับ ชมดูก่อนเลยนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามก็ได้นะครับ แอดมินคัดมาแล้วนะครับ มีรถมากมายเยอะแยะนะครับ ที่แอดมินไม่ลงนะครับ เนื่องจากว่า บางครั้งราคาถูกก็ไม่ลงครับ เพราะว่าไม่รู้จักคนขายครับ แล้วว่าไม่รู้ฝีมือว่าเขาคัดได้ระดับไหนนะครับ ฉะนั้นส่วนมากรถที่ผมนำเสนอก็จะผ่านการคัดมาจากทีมงานที่เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ที่สำคัญนะครับ ผมเน้นราคากับสภาพเลยนะครับ สภาพนี่บอกเลยว่าเปิดมาราคาแบบนี้เย้ายวนมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหา 4 ประตูนะครับ Mazda ก็ไม่ได้เป็นรองใครนะครับ เรื่องเครื่องยนต์และระบบต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแบรนด์และความรู้สึกเท่านั้นแหละครับ ถ้าท่านเน้นหารถใช้งาน 4 ประตู ได้สภาพได้ปีได้ราคา ตัวนี้สุดจัดเลยครับ เช็คชมดูได้นะครับ งามๆครับ ขอย้ำนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีโครงสร้าง ถ้าตรวจสอบพบเจอเราโกหกหมกเม็ดเราคืนเงินทันที 2 เท่าครับ รถสวยสภาพนะครับ จัดทรงใส่คิ้วลงล้อมาเรียบร้อย ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ รถสภาพนี้ราคานี้นะครับ เช็คตามท้องตลาดดูได้ครับ เขาเปิดเท่าไหร่ นี่แอดมินขอโปรโมชั่นมาเปิดเบาๆมากเลยนะครับ ลองชมดูได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับ 329,000 บาท ก็สำหรับสมาชิกช่อง YouTube เลยครับ ชมดูก่อนนะครับ รีบตัดสินใจไปดูไปเช็คไปชมนะครับ รถสภาพนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหากระบะและหา 4 ประตู เน้นผ่อนใช้งาน เน้นสบาย ใช้กันได้ยาว ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ห้องเครื่องไม่เคยถอดรื้อนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ งามๆครับนำมาฝาก นานๆจะมีมานะครับ ยางดอกลึกดอกเต็ม แม็กใหม่ ใช้กันได้ยาวครับ ทรงนี้ไปไหนก็งามครับ ขอบคุณครับ